ชื่อตังค่ะ ตอนนี้เรียนอยู่ปีสี่มหาลัยปีสี่ค่ะ หนูมองอยู่สองมุมก็คือมันจะมีกลุ่มคนที่เขาคิดว่าคุ้มค่ากับการลงทุนหรือเปล่า อย่างนี้ แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็คือทำไปเพื่ออะไร หนูมองว่ากลุ่มแรกเนี่ย คือการลงทุนกับการโค้ชครั้งนี้ค่ะ มันอาจจะตอนนี้อาจจะรู้ว่าเยอะ แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้โค้ชแล้วไม่ได้รับการแก้ไขอะค่ะ ปัญหาที่อาจจะมาในข้างหน้าอาจจะรุนแรงกว่า แล้วก็ใช้เงินได้เยอะกว่าการโค้ชปัจจุบันนี้ด้วยซ้ำแบบว่าเหมือนกับว่าใช้อาจจะเสียเยอะกว่าตอนที่โค้ชตอนนี้ด้วยอะไรเงี้ยหนูคิดว่าอย่างน้อยเราก็ได้แก้ไขปัญหาอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ประเภทที่สองก็คือทำไปเพื่ออะไร คือการโค้ชเหมือนกับว่าการเข้าใจตัวเองมากขึ้น ย้อนกลับไปมองตัวเองในอดีต แล้วก็อนาคตที่เราแบบเราวาดฝันไว้ คือถ้าเรามีเป้าหมายค่ะ เราก็จะรู้ว่าเราอยากจะไปทางไหน เพราะฉะนั้นแล้วมันก็เหมือน guideline ว่าแบบเราจะอยากเป็นแบบนี้เราก็จะไปแบบนี้ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็หนูมองว่าการที่เราย้อนกลับไปหาอดีตอะมันทำให้เรารู้ว่าตอนนั้นเราคิดอะไร แล้วก็เราจะแก้ไขไงถ้าเกิดว่าอดีตที่มันผ่านมาแล้วกับเราในณปัจจุบันนี้อะเราจะแก้ไขตรงนั้นยังไงเหมือนเป็นบทเรียนให้กับตัวเองในสถานการณ์วันข้างหน้าอย่างเงี้ยค่ะ คือการที่เราย้อนกลับไปหาอดีตอะค่ะ เราได้รู้ว่าณตอนนั้นในวัยนั้นอะเราคิดยังไง เราทำแบบไหนผลออกมาเป็นยังไง ซึ่งเรารู้แล้วว่าถ้าผลออกมาเป็นแบบเนี้ย มันจะไม่โอเคในวันข้างหน้า สถานการณ์ต่อไปถ้าเราจะเจอเรื่องนี้อีก เราก็สามารถทำในสิ่งที่เราคิดว่ามันทำเราดีที่ไม่ใช่สิ่งที่เราทำมาแล้วแล้วมันไม่ดีอะค่ะ อดีตอาจจะเป็นอนาคตที่ดีก็ได้นะคะ